สวัสดีครับพี่น้องมหายันรวยทุกท่านนะครับผมอาจารย์ไพโรจน์ ลื่นวิชาวันนี้ก็จะมาพูดถึง เหรียญผงธูปนะที่บูชาพระอาจารย์ธรรมโชติที่สำนักมหายันรวยนะทางอาจารย์ได้เก็บ ผงธูปที่มหาชนต่างๆที่เข้ามากราบไหว้นะครับก็เก็บผงธูปไว้เป็นมวลสารในการทำเหรียญ มหาพุทธบารมี10ทิศนะฮะได้ทำไว้3สีด้วยกันนะฮะก็มีสีทอง สีเงินแล้วก็สีนาคซึ่งเป็นสีที่เป็นสิริมงคลสำหรับทุกคนนะครับใครได้เช่าบูชาไปนะครับก็ถือว่าเป็นสิริมงคลกับชีวิตเน้นในเรื่องของการค้าขาย โชคลาภการงานการเงินดีนะครับก็ ขออำนวยอวยพรให้สำหรับคนที่ได้เช่าบูชาไปนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ ขอให้เงินทองไหลมาเทมาครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนเพจทุกท่านนะครับผมอาจารย์ไพโรจน์ ลื่นวิชาวันนี้ก็มาแนะนำเพจนะฮะน้องนิวนะฮะเป็นคนดูแลการจับจองผืนมหายันรวยของอาจารย์นะครับใครสนใจก็ส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาได้เลยนะครับถือว่าเป็นเพจแท้ๆนะครับดูแลอาจารย์มา3 ปีแล้วนะครับ วัตถุมงคลต่างๆก็จับจองได้นะครับน้องนิวนะครับสวัสดีครับ